นักเขียนรางวัลซีไรต์ถึงขั้นตาสว่างนะคะ หลังจากที่เห็นสีกาตองสนิทกับน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลา แล้วก็บอกว่านี่อาจจะเป็นขบวนการในการหาผลประโยชน์ แล้วก็เป็นบ่อนทำลายสถาบันของชาติด้วยก็เป็นได้ค่ะ วิมลไซนิ่มนวลนะคะ บอกว่าเห็นสีกาตองถ่ายรูปกับน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลาถึงขั้นตาสว่างทันที อยากให้ทุกคนนั้นจับตากระบวนการหาประโยชน์บ่อนทำลายวงการสงฆ์ลามไปถึงพระพุทธศาสนา แล้วก็หวั่นว่าทุกสถาบันของชาติกำลังจะโดนบ่อนทำลายนั่นเองนะคะ เรื่องราวแบบนี้นะคะก็มีการตั้งคำถามถึงกระบวนการหาผลประโยชน์ของพระ ซึ่งก็มีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นทางตรงแล้วก็ทางอ้อม ถ้าหากว่าทำลายวงการสงฆ์ได้ก็จะทำให้คนหมดศรัทธา แล้วก็อาจจะลามไปถึงพระพุทธศาสนาด้วย นอกจากนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงขั้นสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็อาจจะโดนบ่อนทำลาย กระบวนการยุติธรรมก็อาจจะโดนบ่อนทำลาย การเมืองการปกครองก็อาจจะโดนบ่อนทำลายได้ นั่นหมายความว่าณตอนนี้ทุกสถาบันกำลังจะถูกบ่อนทำลายหรือเปล่านะคะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตของนักเขียนซีไรต์ที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ พวกเราทุกๆคนคงจะต้องมาร่วมกันปกป้องสถาบันของชาติให้มากขึ้นค่ะ